สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับส่วนใครอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมแบบ วี ไอ พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ ไลน์ แอท เก้า เป้งครับ
กลับมาบวกไม่พักรับทรัพย์ไม่เลิกกับเป้งบอลเต็ง Channel ในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับบอลทั้งหมด แปด คู่คัดมาเน้นๆพร้อมกิจกรรมดีๆสำหรับการทายผลบอลเพื่อชิงทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆ ให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันครับ เริ่มกันตอนตีสามในศึกลาลีกาสเปนเรอัลโซซิดัดพบกับบีเรลครับ อิตาลีเซเรียอาตอนตีสองสี่สิบห้านาทีมอนซาพบกับฟิออเรนติน่าในศึก เอฟ เอ คัพตอนตีสองครึ่งมิวอลพบกับดราเกนแฮมตุรกีซุปเปอร์ลีกตอนเที่ยงคืนคอนยาสปอร์พบกับเฟเนบาเช่และกัชเทฟพบกับคาซิมปาซาครับ ส่วนบอลในศึกอิตาลีเซเรียบีตอนตีสองครึ่งปิซาพบกับคาราเรเช่และเชกุนดาสเปนเอลเดนเช่พบกับเออิบาครับ ส่วนบอลในศึกฮอลแลนด์เอสเตอร์เดวิชั่นตอนตีสองเอซีอักมาทูพบกับอาเจ็กซ์เยาวชนครับ วันนี้การวิเคราะห์บอลจะเป็นยังไง จะถูกใจเพื่อนๆเหมือนเดิมหรือเปล่าก็สามารถรับฟังกันได้เลยครับก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์บอลกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะรับทุนจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ไปต่อยอดแบบฟรีๆ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาคู่ของเรอัลโซซิดัดพบกับเบียริวนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกให้แคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งผลบอลมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์กาเป้งเพื่อรับทุนฟรีไปเล่นต่อกันได้เลยครับ ลาลีกาสเปนตอนตีสามเรอัลโซซิดัดพบกับบียาร์เรอัลที่สนามเอโนอิตาครับ ผลงานที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านเรอัลโซซิดัด สิบแปด นัดชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด ประตูที่เสียทำได้ สิบหก เสียไป สิบสาม มี ยี่สิบห้า แต้มอยู่อันดับ แปด ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งบียาร์เรอัล สิบแปด นัดชนะ แปด เสมอ หก แพ้ สี่ ประตูที่เสียทำได้ สามสิบสี่ เสียไป สามสิบ มี สามสิบ แต้มอยู่อันดับ ห้า ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเรอัลโซซิดัดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง อัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเรอัลโซซิดัดบุกชนะพอนเฟราดิน่ามา สองศูนย์ ในศึกโคปาเดลเรทำเงินไปได้ หก ครั้ง เสียไป สี่ ครั้งครับ เกมเหย้าของโซซิดัด เก้า นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สอง อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุดในบ้านเรอัลโซซิดัดเปิดบ้านเสมอกับลาสพามัสมา ศูนย์ศูนย์ ครับ ส่วนทางฝั่งบียาร์เรอัล สิบ นัด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดบียาร์เรอัลบุกชนะเลกาเนสมา ห้าสอง ทำเงินไปได้ สี่ ครั้งคืนทุน หนึ่ง ครั้งเสีย ห้า ครั้งครับ เกมนอกบ้านของบียาร์เรอัล สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปครับบียาร์เรอัลบุกชนะเลกาเนสมา ห้าสอง ผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน สิบ นัด โซซิดัดชนะ สี่ นัดบียาร์เรอัลชนะ สี่ นัด เสมอกัน สอง นัด โดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกัน เป็นทางฝั่งบียาร์เรอัลบุกชนะโซซิดัดมา สามหนึ่ง ครับ สภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านเรอัลโซซิดัดเหลือแข้งที่เจ็บหน้าเดิมไม่ว่าจะเป็นฮามารีตราโอเล่และอาเซนซักขยาน ส่วนทางด้านอีกอร์ซูเบลดิอา ก็ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควตาส่วนที่เหลือก็ไม่มีการปรับทัพมากนักนะครับ พร้อมลงเล่นตามระบบ สี่หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง พร้อมกับวางมาตินชูบิเบนนี่คอยปัดกวาดดูด้านหน้าแนวรับและส่งไม้ต่อให้กับมิเกลโอยาซาบาลที่จะลงล่าสกอร์ในแดนหน้าครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนบียาร์เรอัลจะไม่สามารถใช้งานเอลิสอาโคมัชและดิเอโกคอนเต้นะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนทางฝั่งเจเรมี่ปิโนก็ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามครับแต่ในวันนี้มีข่าวดีจะได้วิลลี่กัมบาล่าพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สี่ สอง พร้อมกับวางเทโมเบรี่ลงล่าตาข่ายร่วมกับเกราร์ดโมเรโนครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลโซซิดัดเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า ให้ในแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านเรอัลโซซิดัดนะครับเพราะว่าเกมในบ้านของพวกเขาดูดีซะเหลือเกิน ห้า เกมที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครนะครับเก็บชัยชนะได้ถึง สี่ นัดเลยทีเดียวส่วนทางฝั่งบียาร์เรอัลเกมนอกบ้านถือว่าขาดความสม่ำเสมอไปสักหน่อยนะครับโดย ห้า เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้เพียง สอง นัดครับแถมผลงานการจัดการของทั้งสองทีมก็บอกเลยว่าสูสีและน่าจะสู้กันอย่างสนุกนะครับวันนี้เรอัลโซซิดัดได้เปรียบตรงที่ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองจึงมองว่าน่าจะเบียดเอาชนะคู่แข่งไปได้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วอยู่ทางฝั่งทีมต่อเจ้าบ้านเรอัลโซซิดัดน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาเรอัลโซซิดัดน่าจะชนะบียาร์เรอัลได้ที่ สองหนึ่ง ไม่ก็ สามสอง ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ อิตาลีซีเรียอาตอนตีสองสี่สิบห้านาทีมอนซาพบกับฟิออเรนติน่าที่สนามสตาดิโอเบเรนเทโอครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านมอนซาสิบเก้านัดชนะหนึ่งเสมอเจ็ดแพ้สิบเอ็ดประตูได้เสียทำได้สิบเจ็ดเสียไปยี่สิบเจ็ดมีสิบคะแนนอยู่อันดับที่ยี่สิบของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งฟิออเรนติน่าสิบแปดนัดชนะเก้าเสมอห้าแพ้สี่ประตูได้เสียทำได้สามสิบเอ็ดเสียไปสิบแปดมีสามสิบสองคะแนนอยู่อันดับหกของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์มสิบนัดของมอนซาห่วยแตกสัสๆเลยครับยังไม่ชนะใครเสมอสองแพ้แปดนัดล่าสุดมอนซาเปิดบ้านแพ้กายารีมาหนึ่งประตูต่อสองทำเงินไปได้สองครั้งเสียแปดครั้งเกมย่อของมอนซาสิบนัดชนะเพียงนัดเดียวครับเสมอสามแพ้หกอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปมอนซาเปิดบ้านแพ้กายารีมา หนึ่งสอง ครับส่วนทางฝั่งฟิออเรนติน่าสิบนัดชนะสี่เสมอสามแพ้สามอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดฟิออเรนติน่าเปิดบ้านแพ้นาโปลีมาศูนย์ประตูต่อสามทำเงินไปได้สามครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียหกครั้งเกมเยือนของฟิออเรนติน่าสิบนัดชนะห้าเสมอสามแพ้สองอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในนัดล่าสุดนอกบ้านฟิออเรนติน่าบุกไปเสมอจูเวนตุสมาสองประตูต่อสองครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกันนะครับหกนัดฟิออเรนติน่าชนะไปสามนัดบอนซ่าชนะหนึ่งนัดและเสมอกันสองนัดครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเสมอกันด้วยสกอร์ สองสอง ครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านมอนซาบอกเลยว่าผลงานห่วยแตกนะครับสำหรับลูกทีมของสวาตอเร่โปเคตติไม่ชนะใครตลอดสิบเอ็ดเกมที่ผ่านมาครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมๆทั้งหมดแถมยังเสียดานิโลดัมโบรซิโอนะครับที่ติดโทษแบนไม่สามารถลงช่วยทีมได้แน่นอนส่วนนอกนั้นก็คงจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมลงสนามตามระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง พร้อมกับวางพาทิกชูเรียลงปั้นเกมร่วมกับจาลูก้าคาปารีคอยสร้างสรรค์โอกาสร่วมกันอยู่ด้านหลังมิลานยูลิชที่จะลงล่าสกอร์ในแดนหน้าครับส่วนทางฝั่งเฟออเรนเดน่า กุนซือราฟาเอเล ปาลาดิโนผลงานในลีกย่ำแย่นะครับไม่ชนะใครมาสี่เกมติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดเพียงเอโดอาโดโบเวแค่รายเดียวด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางริคาโด ซอตติล อันเดรโคปานีและลูคัสเบลทรานปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกในแดนหน้าอย่างมอยเซสคีนที่จะลงล่าสกอร์ในวันนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนฟิออเรนติน่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า ครับสำหรับคู่นี้คงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับทีมเยือนนะครับแม้ว่าช่วงหลังจะติดฝืดไม่ชนะใครตลอด สี่ เกมที่ผ่านมาแต่บอกเลยว่ามอนซ่าอาการหนักกว่าครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับพวกเขายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นจมอยู่อันดับบ๊วยของตารางนะครับโดยเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งฟิออเรนติน่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า ก็คงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับพวกเขานะครับน่าจะบุกมาชนะได้แบบสบายๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อครับน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาฟิออเรนติน่าน่าจะชนะมอนซาได้ที่ สองศูนย์ ไม่ก็ สามศูนย์ ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ เอฟ เอ คัพตอนตีสองครึ่งมิลวอลพบกับดาเกนแฮมที่สนามเดอะเดนสเตเดียมครับฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเริ่มกันที่เจ้าบ้านมิลวอลชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้ห้าอัตราการชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดมิลวอลบุกไปเสมอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มาสองประตูต่อสองทำเงินไปได้สามครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียหกครั้งเกมยาวของมิลวอลสิบนัดชนะห้าเสมอสองแพ้สามอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุดในบ้านมิลวอลเปิดบ้านแพ้ออกซฟอร์ดยูไนเต็ดมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฝั่งดราเกนแฮมสิบนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้าอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดดราเกนแฮมบุกไปเสมอกับฟอเรสต์กรีนโรเวอร์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้ห้าครั้งเสียห้าครั้งครับเกมเยือนของดราเกนแฮมสิบนัดชนะสี่เสมอสองแพ้สี่อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปครับดราเกนแฮมบุกไปเสมอกับฟอเรสต์กรีนโรเวอร์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกันสองนัดมิลวอลชนะหนึ่งนัดเสมอกันหนึ่งนัดครับแต่นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันมิลวอลเปิดบ้านชนะดราเกนแฮมมาห้าประตูต่อศูนย์เมื่อปี สองพันสิบสอง ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านมิลวอลกุนซืออเล็กซ์นิวครับนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มาสองประตูต่อสองสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากเจคคูเปอร์กับคาลัมสแกนลอนนะครับสองแข้งที่เจ็บค้างสต็อกและอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวคาดว่าในวันนี้นิวจะจัดทัพมาตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีมิเฮโล อิวานโนวิชออกสตาร์ทในเป้าลาสกอร์และจะใช้จอร์จฮันนี่แมนรับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์คอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนทางด้านทีมเยือนดาเกนแฮมกุนซือลูอิสยังนะครับนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับฟอเรสต์กรีนมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนั่นหมายความว่าขุมกำลังหลักยังอยู่ครบเครื่องคาดว่าในวันนี้ยังจะเตรียมจัดทัพมาตามระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีโจชัวริสออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าลาตะข่ายและจะใช้ชิรอเลมี่กับดิแลนสตีเฟนสันนะครับสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านมิลวอลเป็นฝ่ายต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สามลูกครับสำหรับคู่นี้เชื่อว่ามิลวอลนะครับดูดีมีแววมากกว่าพอสมควรแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังอาจจะยังไม่ค่อยน่าไว้ใจครับแต่อย่างน้อยๆพวกเขาก็เล่นในบ้านของตัวเอง บวกกับมาตรฐานของทีมแล้วก็ชื่อชั้นของผู้เล่นนะครับก็ดูดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างดาเกนแฮมครับดาเกนแฮมเนี่ยอยู่ในเนชั่นลีกนะครับแน่นอนว่าพวกเขายังเทียบชั้นกันยากครับวันนี้บุกมาเจอกับมิลวอลในบ้านน่าจะรอดกลับออกไปยากเช่นกันครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วมองว่าทางฝั่งเจ้าบ้านมิลวอลน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมามิลวอลน่าจะชนะดาเกนแฮมได้ที่ สองศูนย์ ไม่ก็ สามหนึ่ง ครับ ตุรกีซูเปอร์ลีกตอนเที่ยงคืนคอนยาสปอร์พบกับเฟเนบาเช่ที่สนามนิวคอนยาสเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านคอนยาสปอร์สิบเจ็ดนัดชนะห้าเสมอห้าแพ้เจ็ดประตูได้เสียทำได้สิบเก้าเสียไปยี่สิบห้ามียี่สิบแต้มอยู่อันดับสิบสามของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านทีมเยือนเฟเนบาเช่สิบเจ็ดนัดชนะสิบสองเสมอสามแพ้สองประตูได้เสียทำได้สี่สิบสองเสียไปสิบหกมีสามสิบเก้าแต้มอยู่อันดับสองของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของคอนยาสปอร์ชนะห้าเสมอสามแพ้สองอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดคอนยาสปอร์บุกไปชนะโครัม เอฟ เค มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกตุรกีครับทำเงินไปได้ห้าครั้งเสียห้าครั้งครับเกมเหย้าของคอนยาสปอร์เก้านัดชนะสี่เสมอสี่แพ้หนึ่งอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดคอนยาสปอร์เปิดบ้านเอาชนะเบอร์ซ่าเนลูเฟอร์สปอร์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกตุรกีครับครับส่วนทางฝั่งเฟเนบาเช่สิบนัดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สองอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเฟเนบาเช่บุกไปชนะคาซิมปาซ่ามา สามศูนย์ ในศึกตุรกีครับทำเงินไปได้สี่ครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียสี่ครั้งเกมเยือนของเฟเนบาเช่สิบนัดชนะห้าเสมอสามแพ้สองอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปครับเฟเนบาเช่บุกชนะคาซิมปาซ่ามา สามศูนย์ ในศึกตุรกีครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกันสิบนัดเจ้าบ้านคอนยาสปอร์ชนะสี่นัดเฟเนบาเช่ชนะห้านัดเสมอกันหนึ่งนัดโดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเสมอกันด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านคอนยาสปอร์จะไม่สามารถใช้งานอดิลเดมิบักและมาโกเยฟโตวิชที่ติดโทษแบนทั้งคู่ครับส่วนนอกนั้นคงไม่มีปัญหาอะไรพร้อมลงเล่นตามระบบ สี่สามสาม โดยที่สามประสานในเดนหน้าก็จะวางลูก้าพริปอูมุตนายีและอาลาซานเอนดาวที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกันตามระเบียบครับส่วนฝั่งเฟเนบาเช่จะไม่สามารถใช้งานซูฟิยานอัมมาบรัตและอิสมาเอลยุกเชคที่ติดโทษแบนครับส่วนนอกนั้นก็คงจะเล่นตามระบบ สามสี่หนึ่งสอง พร้อมกับวางดูซานทาดิชคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเอดินเชโกและยูซุฟเอเนซิลีที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกันตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนเฟเนบาเช่เป็นฝ่ายต่ออยู่ หนึ่งจุดสองห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับเกมนี้คงไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเฟเนบาเช่นะครับเพราะว่ากุนซืออย่างโชเซ่มูรินโญ่น่าจะไล่จี้จ่าฝูงเข้าไปติดๆครับส่วนทางฝั่งคอนยาสปอร์นะครับบอกเลยว่าฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีชนะเพียงนัดเดียวตลอดห้านัดที่ผ่านมานะครับก็เลยมองว่าในวันนี้เฟเนบาเช่น่าจะบุกชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดเอาไว้ทางฝั่งทีมเยือนเฟเนบาเช่เป็นฝ่ายต่ออยู่ หนึ่งจุดสองห้า แนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาเฟเนบาเช่น่าจะบุกชนะคอนยาสปอร์ได้ที่ สองศูนย์ ไม่ก็ สามศูนย์ ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะรับทุนจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ไปต่อยอดแบบฟรีๆก็คอมเมนต์ถามผลบอลเข้ามาล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับคู่ของเรอัลโซเซียดาดพบกับเบียริลนะครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกให้แคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งผลบอลมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์เก้าเป้งเพื่อรับทุนฟรีไปเล่นต่อกันได้เลยครับยังอยู่ในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกตอนเที่ยงคืนคัชเทปพบกับคาซิมปาซาที่สนามกอสเทเป้คอร์ตครับผลงานที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมเริ่มกันที่เจ้าบ้านกาชเทปครับสิบเจ็ดนัดชนะแปดเสมอสี่แพ้ห้าประตูที่เสียทำได้สามสิบสองเสียไปยี่สิบสามมียี่สิบแปดแต้มอยู่อันดับหกของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางฝั่งคาซิมปาซาสิบเจ็ดนัดชนะสี่เสมอเก้าแพ้สี่ประตูที่เสียทำได้ยี่สิบสี่เสียไปยี่สิบห้ามียี่สิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับสิบของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มสิบนัดหลังสุดของกัชเทปชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดกัชเทปบุกไปชนะอซูมุรุมสปอร์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกตุรกีครับครับทำเงินไปได้เจ็ดครั้งเสียไปสองครั้งครับเกมเหย้าของกัชเทปเก้านัดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุดในบ้านกัชเทปเปิดบ้านแพ้เมนิซาบูยักเชเฮอร์เบเลดิสปอร์มาหนึ่งประตูต่อสองครับส่วนทางฝั่งคาซิมปาซาสิบนัดชนะสามเสมอสี่แพ้สามอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดคาซิมปาซาเปิดบ้านแพ้เฟเนบาเช่มาศูนย์ประตูต่อสามในศึกตุรกีครับทำเงินไปได้ห้าครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียสี่ครั้งเกมเยือนของคาซิมปาซาเก้านัดยังไม่แพ้ใครชนะสี่เสมอห้าอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุดนอกบ้านคาซิมปาซาบุกไปเสมอกับอิสตันบูลบายูเชกมาสองประตูต่อสองครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกันสิบนัดหลังสุดกัชเทปชนะสองนัดคาซิมปาซาชนะหกนัดเสมอกันสองนัดโดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันคาซิมปาซาบุกชนะกัชเทปมาสามประตูต่อสองครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านกัชเทปจะไม่สามารถใช้งานอิซักโซเล่ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บครับแต่อย่างไรก็ตามผู้เล่นที่เหลืออยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมลงเล่นตามระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง เกมรุกจะใช้ดาวิดทียานิชคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังโรมูโลที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกับฮวนในเดนนาตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งคาซิมปาซาครับวันนี้ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนอะไรนะครับจึงน่าจะใช้ผู้เล่นตัวหลักลงสนามทั้งหมดตามระบบ สี่ สาม สาม โดยที่สามประสานในเดนนาก็จะวางมอนทาดาเบนวาเนส นูโนดาคอสตาและโยซิปเบรคาโลลงล่าตะข่ายรวมกันและจะใช้ฮาริสฮาราดิโนวิชคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านกัชเทปเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยว่าคาซิมปาซาในเกมนอกบ้านถือว่าเหนียวแน่นครับตลอดเก้านัดที่ผ่านมาพวกเขายังไม่แพ้ใครประกอบกับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกันคาซิมปาซาก็ทำได้ดีกว่าครับเพราะฉะนั้นมองว่าในวันนี้พวกเขาน่าจะยันเสมอหรือไม่ก็บุกมาชนะได้เลยครับเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านกัชเทปเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า แนะนำให้อยู่รองทีมเยือนอย่างคาซิมปาซาน่าจะมีสิทธิ์ลุ้นรับทรัพย์มากกว่าสกอร์ที่ออกมาทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันที่ สองสอง ไม่ก็เป็นทางฝั่งคาซิมปาซาชนะกัชเทปได้ที่ สามสอง ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ อิตาลีเซเรียบีตอนตีสองครึ่งปิซ่าพบกับคาราเรเซ่ที่สนามสตาดิโอโรเมโรอาคอนนาเทนีครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านปิซ่า ยี่สิบ นัด ชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ สาม ประตูได้เสียทำได้ สามสิบสี่ เสียไป สิบเก้า มี สี่สิบเอ็ด แต้มอยู่อันดับสองของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งคาราเรเช่ ยี่สิบ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ เจ็ด ประตูได้เสียทำได้ สิบแปด เสียไป ยี่สิบ มี ยี่สิบเจ็ด แต้มอยู่อันดับแปดของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของปิซ่าชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง อัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดปิซ่าบุกชนะชามโดเรียมา หนึ่งศูนย์ ทำเงินไปได้ หก ครั้งเสีย สี่ ครั้งเกมเย่าของปิซ่า สิบ นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านปิซ่าเปิดบ้านเอาชนะซัสโลมา สาม ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทางฝั่งคาราเรเซ่ สิบ นัดชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สอง อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดคาราเรเซ่เปิดบ้านเอาชนะเซเซนามา สองศูนย์ การทำเงินเข้าวินไป เจ็ด ครั้งคืนทุน หนึ่ง ครั้งเสีย สอง ครั้งเกมเยือนของคาราเรเซ่ สิบ นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หก อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดคาราเรเซ่บุกไปเสมอกับชามโดเรียมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน สิบ นัดปิซ่าชนะ ห้า นัดคาราเรเซ่ชนะ สาม นัดเสมอกัน สอง นัดโดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเป็นฝั่งคาราเรเซ่เปิดบ้านเอาชนะปิซ่ามา หนึ่งศูนย์ ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านปิซ่ากุนซือฟิลิปโปอินซากิผลงานในลีกห้าเกมเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานเบดี้เรริสและโทมัสเอสเตเวสที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรุกจะวางสเตฟานโนโรเมโอและมัตเทโอทราโมนีปั้นเกมสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอเล็กซานเดอร์ลินที่จะลงล่าสกอร์ในวันนี้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนคาราเรเซ่กุนซืออันโตนิโอคาราโบรผลงานในลีกยอดเยี่ยมนะครับไม่แพ้ใครห้านัดติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนใดๆครับจึงน่าจะใช้ผู้เล่นตัวหลักลงสนามตามระบบ สาม ห้า สอง แดนกลางจะวางเอ็มมานูเอลซูเอลลี่สเตเวนเชเปนดีและซามูเอลโจวาเน่ปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนสองหัวหอกแดนหน้าอย่างมาเตียนฟินอตโตและลุยเจชิรูบินีที่จะลงล่าสกอร์ในวันนี้รวมกันครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาทางฝั่งเจ้าบ้านปิซ่าเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดสองห้า ครับเจ้าบ้านปิซ่านะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างเหนียวแน่นครับเพราะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาพวกเขายังไม่แพ้ใครเกมนี้เตรียมต้อนรับการมาเยือนของคาราเรเซ่ที่ผลงานนอกบ้านย่ำแย่ห้าเกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะดูดีที่สุดนะครับเพราะว่าปิซ่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งเล่นในบ้านได้แบบโหดสัสๆครับเพราะฉะนั้นเกมนี้พวกเขาน่าจะเอาชนะคู่แข่งไปได้ไม่ยากครับสกอร์ที่ออกมาปิซ่าน่าจะชนะคาราเรเซ่ได้ที่ สองศูนย์ ไม่ก็ สามหนึ่ง ครับ เชกุนดาสเปนตอนตีสองครึ่งเอลเดนเช่พบกับเออีบาครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมเอลเดนเช่ยี่สิบเอ็ดนัดชนะห้าเสมอหกแพ้สิบประตูที่เสียทำได้ยี่สิบเอ็ดเสียไปยี่สิบเก้ามียี่สิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับสิบเก้าของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งเออีบายี่สิบเอ็ดนัดชนะแปดเสมอสี่แพ้เก้าประตูที่เสียทำได้ยี่สิบเสียไปยี่สิบสองมียี่สิบแปดแต้มอยู่อันดับสิบสามของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของเอลเดนเช่ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเอลเดนเช่เปิดบ้านแพ้บาเลนเซียมา ศูนย์สอง ในศึกโคปาเดเรทำเงินไปได้ ห้า ครั้งเสีย ห้า ครั้งครับ เกมเหย้าของเอลเดนเช่ แปด นัด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สาม อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปเอลเดนเช่เปิดบ้านแพ้บาเลนเซียมา ศูนย์สอง ในศึกโคปาเดเรครับ ส่วนทางฝั่งเออิบา สิบ นัดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเออิบาเปิดบ้านเสมอกับกรานาดามา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทำเงินไปได้ สาม ครั้งคืนทุน หนึ่ง ครั้ง เสีย หก ครั้ง เกมเยือนของเออิบา สิบ นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ เจ็ด อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเออิบาบุกไปแพ้คอร์โดบามา หนึ่งสอง ครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน สาม นัด เอลเดนเช่ชนะ หนึ่ง นัด เออิบาชนะ สอง นัด โดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกัน เออิบาเปิดบ้านชนะเอลเดนเช่มา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ สภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านเอลเดนเช่ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ จึงน่าจะเตรียมขุมกำลังชุดเดิมลงสนามตามระบบ สี่ สี่ สอง พร้อมกับวางเซกิโอ โอตุนโย อเล็กซ์ เบอร์นันคุมจังหวะในแดนกลางร่วมกันและปล่อยให้เตโกโกยาโดลงล่าตาข่ายร่วมกับควนโดตามระเบียบครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนเออิบาจะกลับมาใช้งานเชมาโรดริเกสกองหลังตัวหลักที่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมนะครับแต่ต้องเสียอันโตนิโอ โปเอตัสที่ติดโทษแบนส่วนทางออกไปครับส่วนผู้เล่นที่บาดเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมดครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับวางโตนี่บิยาสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังคอเกปาสกาลที่จะลงล่าสกอร์ในแดนหน้าครับเรทราคาคู่นี้เปิดออกมาให้เลือกครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สองลูกต้องบอกเลยว่าฟอร์มของทั้งสองทีมไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะครับเรทราคาเปิดออกมาให้เลือกแบบนี้พี่เป้งก็เลยมองไปทางฝั่งทีมเยือนเออิบานะครับเพราะว่าอันดับตารางคะแนนของเออิบาค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเอลเดนเช่ครับประกอบกับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยเจอกันช่วงหลังในเออิบาทำได้ดีกว่าครับเรทราคาเปิดออกมาให้เลือกแบบนี้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนเออิบาน่าจะมีโอกาสปรับทรัพย์มากกว่าสกอร์ที่ออกมาเออิบาน่าจะบุกชนะเอลเดนเช่ได้ที่ หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ สองศูนย์ ครับ ในศึกฮอลแลนด์ชูเปแลลีกตอนตีสองนะครับ เอ ซี อักมาเยาวชนพบกับอาแจ็กซ์เยาวชนครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้าน เอ ซี อักมาเยาวชน ยี่สิบ นัด ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สิบ ประตูที่เสียทำได้ สามสิบสาม เสียไป สามสิบแปด มี ยี่สิบสอง แต้มอยู่อันดับ สิบสี่ ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนฝั่งอาแจ็กซ์เยาวชนนะครับ ยี่สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ เก้า ประตูได้เสียทำได้ ยี่สิบสาม เสียไป ยี่สิบห้า มี ยี่สิบเอ็ด แต้มอยู่อันดับ สิบหก ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของ เอ ซี อักมาเยาวชนชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุด เอ ซี อักมาเยาวชนบุกไปชนะคัมบูมา สองศูนย์ ทำเงินไปได้ ห้า ครั้ง เสีย ห้า ครั้งครับ เกมเหย้าของ เอ ซี อักมาเยาวชน ชนะเพียง หนึ่ง นัดเสมอ สี่ แพ้ ห้า อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุด เอ ซี อักมาเยาวชนเปิดบ้านเสมอกับ เอ็ม เอ็น มา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฝั่งอาแจ็กซ์เยาวชนนะครับ สิบ นัดชนะ ห้า แพ้ ห้า อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยนัดล่าสุดอาแจ็กซ์เยาวชนเปิดบ้านชนะโรดาเจซีมา สาม ประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้ ห้า ครั้งเสีย ห้า ครั้งครับ เกมเยือนของอาแจ็กซ์เยาวชน สิบ นัด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดอาแจ็กซ์เยาวชนบุกชนะสเปอร์เยาวชนมา ห้า ประตูต่อหนึ่งครับสถิติที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน สิบ นัดหลังสุดนะครับ เอ ซี อักมาเยาวชนดูดีกว่าครับ ชนะไป หก นัด อาแจ็กซ์เยาวชนชนะ สอง นัด เสมอกัน สอง นัด โดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเป็นฝั่ง เอ ซี อักมาเยาวชน บุกชนะ อาแจ็กซ์เยาวชนมา สอง ประตูต่อหนึ่งครับ สำหรับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับ เจ้าบ้าน เอ ซี อักมาเยาวชนไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไร โดยผู้เล่นตัวหลักยังอยู่กันพร้อมหน้าน่าจะลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยหัวหอกในแดนหน้าก็จะวางริคูอินซิโอซิโฟอิกลงล่าตะข่ายในแดนหน้าและจะใช้โฮเลียนออริฟ เจสเปอร์ฮาร์ต็อก และโลเซงเจโรดาว เป็นสามประสานกลางรุกคอย support จุดด้านหลังตามระเบียบครับ ส่วนทางฝั่งอาแจ็กซ์เยาวชนนะครับสภาพทีมก็สมบูรณ์เช่นกันผู้เล่นตัวหลักอยู่พร้อมหน้าเลยครับ วันนี้น่าจะลงเล่นตามระบบ สี่ สาม สาม พร้อมกับวางเจดอนเบนเนล จูเลียนลิคอฟ และจานเฟอร์เบนสกี้ก็พร้อมลงสนามล่าสกอร์ร่วมกันครับ เรทราคาคู่นี้เปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้าน เอ ซี อักมาเยาวชนเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สามจุดสองห้า ครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งมองไปฝั่งทีมเยือนอาแจ็กซ์เยาวชนนะครับ เพราะว่า สอง เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้น่าจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นพอสมควร ประกอบกับเกมในบ้านของ เอ ซี อักมาเยาวชนนะครับห่วยแตกเลยทีเดียวครับ เพราะ ห้า เกมหลังสุดพวกเขายังไม่ชนะใครแพ้ถึง สาม นัดเลยทีเดียวครับ วันนี้เปิดบ้านมาเจอกับอาแจ็กซ์เยาวชนที่กำลังมั่นใจแบบนี้น่าจะต้านยากอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วอยู่รองทีมเยือนอย่างอาแจ็กซ์เยาวชนน่าจะมีสิทธิ์ปรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง มันก็เป็นทางอาแจ็กซ์เยาวชนบุกชนะ เอ ซี อักมาเยาวชนที่ สองหนึ่ง ครับ คู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ อย่างที่บอกไปครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะรับทุนจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ไปต่อยอดแบบฟรีๆครับคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาคู่ของเรอัลโซซิดัดพบกับเบียริวครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกแคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งผลบอลเข้ามายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์เก้าเป้งเพื่อรับทุนฟรีไปเล่นต่อกันได้เลยครับสรุปกันหน่อยสำหรับบอลในวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่แรกพี่เป้งให้เรอัลโซซิดัดต่อ ศูนย์จุดห้า คู่ที่สองให้ฟิออต่อ ศูนย์จุดห้า คู่ที่สามให้มีวอต่อ หนึ่งจุดห้า คู่ที่สี่ให้เฟเนบาเช่ต่อ หนึ่งจุดสองห้า คู่ที่ห้ารองคาซิมปาซาที่ ศูนย์จุดห้า คู่ที่หกให้ปีซ่าต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่เจ็ดให้เออีบาและคู่ที่แปดให้รองอาแจ็กซ์เยาวชนที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะมีบินบวกแบบเมื่อต้นคลิปที่พี่เป้งโชว์ให้ดูนะครับก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ไลน์แอดเก้าเป้งพิมพ์สัญลักษณ์ at sign ตามด้วยหมายเลขเก้าแล้วก็เป้งภาษาอังกฤษหรือใครจะแอดแบบ คิว อาร์ Code เข้ามาก็ไม่มีปัญหานะครับแอดเข้ามาเยอะๆเลยครับบอกเลยว่ากลุ่มไลน์ของพวกเราไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะว่าบวกกันไม่พักรับทรัพย์กันไม่เลิกเท่านั้นยังไม่พอยังมีโปรโมชั่นดีๆให้เพื่อนๆได้ร่วมแคมเปญพร้อมทรรศนะบอลทีเด็ดบอลแบบ วี ไอ พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปแจกฟรีให้เพื่อนๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเป้งบอลเต็ง Channel กันเยอะๆครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel ครับสวัสดีครับ